บอกผมเคาะประตูแล้วอ่ะผมไม่ได้รับผม
ที่เปิดโอกาสให้เราได้นำพยานหลักฐาน แล้วก็ ดำเนินการกระบวนพิจารณาจนเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนี้ไปเชื่อว่าทางโจทก์และก็โจทก์ร่วมเนี่ยจะอุทธรณ์ คำพิพากษาของศาลชั้นต้นต่อ เราก็มีหน้าที่ที่จะแก้ คำอุทธรณ์ของโจทก์หรือโจทก์ร่วมฮะทั้งหมดก็ยังอยู่ในกระบวนการที่จะต้องขึ้นสู่ศาลสูง แต่อย่างไรก็ดีนะฮะพวกเราก็พยายามที่จะนำเสนอพยานหลักฐานแล้วก็หักล้างพยานหลักฐานโจทก์มาตลอดเวลา เรื่องนี้เราก็เชื่อว่าก่อนที่จะมารับคดีเนี่ยเราก็เชื่อว่าความเราเป็นผู้บริสุทธิ์ครับเมื่อเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ความผิดแล้วเนี่ยก็ต้องน้อมรับคำพิพากษาของศาลซึ่งศาลก็ให้ความเมตตาจำเลย2 ถึง 3 คนนะครับก็มี
กล่าวขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรมนะครับกับพวกเรา โดยเฉพาะตัวผมเนี่ยนะต่อสู้มาตลอดนะตั้งแต่ต้นตั้งแต่วิชัยพุ่มเรืองเนี่ย ถูกต้องหานะครับถูกต้องหาตั้งแต่วันที่2แล้วฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน โดยโยงให้ผมเป็นผู้สั่งการนะครับ เรื่องพวกเนี้ยนะมันพิสูจน์ให้ทราบมาได้ตลอดและจริง ๆ แล้วคนท้องที่ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับวิชัยแล้วไม่เกี่ยวกับนายกเต่าทั้งสิ้นนะแต่พยายามจะโยงโดยการ ทำสิ่งต่างๆให้เป็นเราให้ได้นะครับ และวันนี้นะครับ ผมไม่เคยเครียดกับคดีนี้มาตลอด เพราะผมรู้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรแล้วไม่ได้ไปเป็นผู้ก่อผู้อะไรทั้งสิ้น ผู้ใช้ไม่มีนั้นวิชัยก็เหมือนกัน แต่ที่วิชัยตอนเนี้ยก็ มีเรื่องอาวุธปืนที่ไม่ได้อนุญาตเท่านั้นก็โดนปรับ 2,000 นะครับ แล้วก็รอลงอาญานะครับ ก็ขอขอบคุณครับศาลที่ทางให้ความยุติธรรมกับพวกเราครับ ส่วนทางผู้เสียหาย
ผ่านพ้นหมดแล้วเนี่ยไม่ฟ้องใครแน่
ไม่ฟ้องกับใครครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เพราะถือว่า เขาเสียหายมาแล้วเขาเป็นผู้เสียแล้วก็เป็นน้องนะเป็นน้องอยากให้นิ่งๆเท่านั้นแหละ ตั้งสติคิดจบครับ